ยินดีต้อนรับตำเดี๋ยวนี้
ได้เลย โอเคครับเลย ดีใจจังเลยพอลงแล้วคนได้เห็น เรามาบุกครัวกันอีกแล้วทุกคน นี่ โอ้โหวันนี้ ทำเยอะเลยใช่ไหมครับวันนี้
จ้า
โอ้โหเรามาบุกครัวเลย นี่แม่ค้าตำพริกสด
นี่
นิแมะ
โบโบ จะเอาชนิดไหน
โอ้โหไม่ต้องใหญ่มากวันนี้เอาสำหรับคนที่เขาชอบนะ
ใช่ใช่นี่
อันนี้ของพ่อเล็กๆโอ้โหแบบนี้แจ่มเลย
ใส่ไปแล้วใส่ให้แล้ว
โอเคครับโอ้โหเด้งจัง
นี่กำลังเดือด
วันนี้
ไอ้ลูกสาวบอกว่าโอ้จำได้แล้วไม่ได้บันทึกเบอร์ไว้
จ้า
บอกน้องนโมนี่เอง
เราบุกถึงครัวเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับ
มาได้เลยค่ะ
โหดูพริกแบบ
ยินดีต้อนรับตำเดี๋ยวนี้
ได้เลย โอเคครับปรุงได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ โอ้ นี่เราบุกกันถึงครัวเลย ดีใจจังเลยพอลงแล้วคนได้เห็น เขาบอกว่ามาจากระยองนะครับ โอ้ดู หอมมาก ดูหอมใหญ่มะเขือเทศ สูตรมุสลิมแท้ๆเลย
นี่พริก เอามะมะเขือเทศโรยหน้าหน่อย
อืม
หอมใหญ่ลูกกระวาน
โอ้ยลูกกระวานอีกดูครับ อืมผมมาตรงนี้ดีกว่า
ทำสดสด
อืมนี่ดู
ไม่ต้องกลัว
อืมดูดิครับ โอ้
นี่หอมเจียวไม่สวย
อ่า ไม่เป็นไรให้หอมไว้ก่อน <laughs> โอเคเรียบร้อยครับไปเลย
เด็ด โอเค เสิร์ฟแล้วค่ะ
มาเสิร์ฟเองเลย